นั่งด้วยความรู้สึกตัวนะมีความรู้สึกตัวสบายๆ <coughs> ปฏิบัติธรรม ต้องไม่เครียดต้องไม่ทุกข์ ถ้าเราเครียดและทุกข์แสดงว่าปฏิบัติผิด เพราะปฏิบัติธรรมปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์ ปฏิบัติเพื่อให้จิตใจนั้นมีความสบายได้วางทุกข์ได้ แต่ถ้าตึงๆเครียดๆนั้นแสดงว่าเราปฏิบัติผิด เราให้รู้ทันเอาก็ต้องเดินทางสายกลาง ไม่หลงไม่ฟุ้งไม่ไปจมกาลม ไม่เพ่งไม่บังคับไม่ควบคุมเอาไว้ หลักก็คือให้สังเกตถ้าจิตไหลจิตหลงจิตฟุ้งจิตไปจมกับอารมณ์นั้นไม่ได้ห้ามมันนะ หรือจิตจะไปเพ่งก็ไม่ได้ห้ามมันจะควบคุมก็ไม่ได้ห้ามมัน แต่คราวนี้เราจะหันมาฝึกจิต สภาวะมันจะดีจะแย่เรื่องของสภาวะแต่ให้เราเช็คจิตของเราก่อนว่าคุณภาพจิตของเรานะ ดีหรือยัง จิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเข้าสู่ทางสายกลางหรือยัง จิตจะไหลจะฟุ้ง จิตจะไปจมกับอารมณ์ หรือยังเพ่งอยู่ควบคุมอยู่มันแสดง ให้เราเห็นว่าจิตยังไม่เข้าสู่ทางสายกลาง จิตยัง จมกับอารมณ์ได้อยู่ ฉะนั้นเราจะต้องฝึกในการหากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งที่เราถนัด เอาไว้เป็นเครื่องอยู่ ที่เรียกว่าวิหารธรรมก็ได้เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ ฐานของจิตก็ได้เรียกบ้านก็ได้ งั้นเราหาบ้านให้จิตอยู่ หาวิหารธรรมให้จิตอยู่ แต่ไม่ได้หาหามาเพื่อขังจิตเอาไว้ไม่ได้ล็อกจิตเอาไว้ หาบ้านที่สบายๆจิตอยู่แล้วมีความสุข แล้วคราวนี้พอจิตอยู่บ้านแล้วเนี่ย ถ้าจิตไหลออกไปเพราะว่ามีอะไรมาเร้าด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ทำให้จิตวิ่งออกไปนอกบ้านไปหาตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็หลงไปทางใจ เพลิดเพลินกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสจมกับความนึกคิด เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติถ้ามีสติ ต้องรู้มีสติรู้ทันเวลาที่เห็นได้ยิน ได้กลิ่นรับรสสัมผัสแล้วทำให้ความนึกคิดเกิดขึ้นเนี่ยก็จำเป็นต้องรู้นะเพราะทุกคนมีอายตนะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือเวลาที่นั่งกรรมฐานแล้วควบคุมแล้วก็เพ่งจดจ่อไว้ที่ลมจดจ่อไว้ที่พุทโธ จดจ่อไว้ที่ท้องพองยุบ จดจ่อไว้ที่ขาที่จุดใดจุดหนึ่ง หรือเพ่งเอาไว้ที่ใดที่หนึ่งจิตหนึ่งเพ่งอารมณ์กรรมฐานหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเพ่งจดจ่อเอาไว้ไม่ได้สนใจโลกไม่ได้สนใจการกระทบที่อายตนะทั้งหก มันก็สุดโต่งวิธีปฏิบัติก็คือให้รู้ทันเอา มันจะไปจะหลงจะเพ่งให้รู้ทันเอาแล้วก็พาจิตกลับมาที่ปัจจุบันคือกลับมาที่วิหารธรรมของเรา หายใจเข้าก็รู้สึกตัวหายใจออกก็รู้สึกตัวนั่งกรรมฐานไป ฉะนั้นจิตจะไหลจิตจะเพ่ง ให้ทำไป รู้ทันปั๊บเนี่ยนำจิตกลับมาที่ปัจจุบันคือมาที่ฐานเห็นร่างกายหายใจเข้าหายใจออก เบื่อรู้ขี้เกียจรู้ฟุ้งรู้อดีตอนาคตสุขทุกข์รู้ปวดขารู้นั่งนั่งอยู่มีแสงสว่างรู้นั่งนั่งอยู่ว่างๆนิ่งๆรู้ อะไรจะเกิดขึ้น รู้ทันแม้กระทั่งนั่งนั่งแล้วตึงที่หน้าผากหมุนที่หน้าผากหมุนที่หน้าอก ว่างๆนิ่ง สิ่งที่ต้องทำก็คือรู้ทันมันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกลัวขี้เกียจง่วงนิวรณ์เบื่อ อยากเลิกรู้ทันเอา แล้วก็พาจิตกลับมาที่ปัจจุบันกลับมาที่วิหารธรรม ตรงที่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะสติมันจะรู้ทัน เมื่อสติรู้ทันแล้วสัมปชัญญะจะเป็นตัวจัดการต่อเลยว่าเห็นนะสติ ไปรู้ข้างนอกแล้วจิตเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่ฐาน สัมปชัญญะจะคอยควบคุมจิตแล้วก็สติให้กลับมาที่สติปัฏฐานสี่มาอยู่ที่ปัจจุบัน และก็มาอยู่ที่กายและใจ แล้วสัมปชัญญะจะเป็นตัวควบคุมให้จิตกับสติเนี่ยเกิดบ่อยเกิดต่อเนื่องต่อเนื่องเนืองเนืองคอยเช็ค อันใดที่เป็นกุศลอกุศลเนี่ยควรไม่ควรสัมปชัญญะมันจะรอบคอบในการพิจารณา จะรู้ว่าไหนผิดศีลไหนสมควรไม่สมควรสัมปชัญญะจะรู้ทัน ถ้าเราฝึกสติปัฏฐานสี่สัมปชัญญะจะคอยควบคุมทำงานต่อ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ฝึกสติสติปัฏฐานสี่ก็จะไม่มีสัมปชัญญะในการรู้อันไหนผิดอันไหนควร เมื่อสัมปชัญญะรู้ทันบ่อยๆแล้วพาจิตกลับมาที่ปัจจุบันบ่อยๆ ตัวสัมปชัญญะที่ค่อยๆเห็นอารมณ์บ่อยๆด้วยความเพียรเนี่ยมันจะทำให้ตัวความจำอารมณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าถิรสัญญามันจำอารมณ์ได้ ฉะนั้นทุกครั้งที่หลงรู้ฟุ้งรู้เพ่งรู้ แล้วก็กลับมาที่ฐานแต่ละครั้งเนี่ยสติเกิดแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งสะสมกันไว้ สติเกิดไม่พอนะ ทำให้ถิรสัญญาคือความจำมันจำอารมณ์ได้จำสติได้จำได้จำฐานได้ พอจำได้บ่อยๆถิรสัญญาเลยเป็นเหตุให้จิตนั้นมีสติเกิดเองอัตโนมัติ ในเมื่อสติเกิดเองอัตโนมัติโดยไม่ได้ตั้งใจอันนี้มันวิเศษนะ แต่จะเกิดเองได้ต้องอาศัยความเพียรพาเขาไปดูบ่อยๆจนสติ มันเกิดเองเดินเดินไปแต่ก่อนเดินแล้วหลง พอหลงปุ๊บเนี่ยสติรู้ว่าหลงปุ๊บเนี่ยมันดีดจิตดีดกลับมาที่ฐานเองโดยไม่ได้ตั้งใจใจมันกลับมา พอเดินเดินไปมีความคิดเกิดขึ้นจิตมันตั้งมั่นเห็นความคิดเองโดยไม่ไหลไปหาความคิดแต่ก่อนมันจมกับความคิด บางทีเดินเดินไปได้ยินเสียงนกร้อง จิตมันกำลังจะเคลื่อนจากฐานวิ่งกำลัง ยังไม่ออกไปนะมันกำลังจะวิ่งไปหาเสียงนกสติรู้ทันปุ๊บเนี่ย มันถอยดีดกลับมาที่ฐานเองยังไม่ได้จับเสียงเลยแต่มันแค่รู้ว่าเสียงอะไร บางครั้งเนี่ยมันเกิดเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจให้เกิดอันเนี้ยเราจะเริ่มเห็นผลแล้วเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันรู้เนื้อรู้ตัวแล้วอยู่กับปัจจุบัน เวลาที่มีกระทบมีวิกฤตของชีวิตมีสิ่งที่ไม่ดีหรือดีเกิดขึ้น แทนที่จะไหลไปจมมันกลับรู้เนื้อรู้ตัวมันรับรู้นะว่าอะไรเกิดขึ้นแต่ไม่ไหลไปจมกับอารมณ์ มันจะเห็นอารมณ์มาแยกอยู่ส่วนหนึ่ง จิตมันจะเป็นผู้รู้อยู่ส่วนหนึ่ง เวลาที่ เห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสทาง ปัญจทวารทั้งห้าเนี่ย สติมันจะรู้ทันเลยมันจะเห็นว่ามีอะไรกระทบ แล้วใจมันเลื้อยขึ้นมาคิดมันก็จะรู้ทันความคิดด้วย พอเราเห็นแล้วชอบมันเห็นปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นความชอบเลื้อยขึ้นมา ได้ยินเสียงแล้วมีความสุขพอได้ยินเสียงปุ๊บมันจะเห็นความสุขเลื้อยขึ้นมาจิตจะเป็นผู้รู้ผู้ดู เวลากินอาหารแล้วเกิดไม่ชอบมันก็จะเห็นพอกินปุ๊บเห็นความไม่ชอบเห็นความหงุดหงิด เห็นใจเลื้อยขึ้นมา โดยจิตจะเป็นคนรู้ เนี่ยสติเราจะต้องดีขึ้นถ้าเราฝึกด้วยความเพียร ต่อไปสติก็จะพาจิต ออกจากอารมณ์บ่อยๆพอมีสติปุ๊บไม่จมกับอารมณ์ก็ทำให้ศีลเราดีขึ้นอันไหนไม่สมควรสัมปชัญญะก็จะรู้ว่าการใดควรไม่ควร มันทำให้เรานิ่งขึ้นสงบขึ้น แล้วเห็นตัวเองมากขึ้นเห็นกิเลสของตัวเองมากขึ้นเพราะเรากระทบหันมาเห็นใจของตัวเอง แต่ก่อนเห็นแต่ชาวบ้านเขาใครดีไม่ดีไปยุ่งกับเขา ไม่รู้ตัวเองออกไปข้างนอก ลืมดูตัวเองลืมดูกิเลสของตัวเอง พอเริ่มมีสติปุ๊บหันมาดูใจเห็นกายเห็นใจทำงานได้ยินเสียงแล้วโกรธเนี่ยพอได้ยินเสียงปุ๊บเห็นความโกรธเลื้อยขึ้นมา ความโกรธเลื้อยขึ้นมาแต่จิตเป็นคนเห็นนะเราไม่ได้ไหลไปเป็นผู้โกรธหรือจมกับความโกรธแต่เห็นสภาวะของความโกรธเลื้อยขึ้นมา วัตถุที่ทำให้เราโกรธก็ยังอยู่ข้างหน้าเรานะแต่จิตจะเห็นความโกรธเลื้อยขึ้นมาด้วยแล้วเห็นใจที่ประทุษร้ายใจที่เป็นทุกข์เห็น ร่างกายไปที่มันหัวใจมันเต้นถี่ถี่ถี่เวลาโกรธแล้วมันเต้นเป็นรัวเลยแล้วเห็นความอยากที่จะไปทำกรรม นั่นมันจะเห็นแต่ไม่เป็นจิตมันตั้งมั่นขึ้นมาเพราะสติมันดีเมื่อจิตไม่ไปจมกับอารมณ์ อารมณ์ทั้งหลายมันก็ค่อยเสื่อมและทำลายตัวมันเอง พอมันเสื่อมปุ๊บเนี่ยก็ทำให้อุปทานที่จะไปยึดความโกรธไม่มีว่าเราเป็นคนโกรธเป็นผู้โกรธแล้วจะไปสร้าง อาสวะคือสร้างนิสัยที่เป็นคนขี้โกรธขี้โกรธขี้หงุดหงิดก็ไม่มีเพราะจิตไม่จมกับอารมณ์จะจิตเห็นอารมณ์ เห็นความโกรธแต่ไม่เป็นผู้โกรธ สักพักความโกรธดับปุ๊บจิตก็เป็นอิสระ รากโคนของความโกรธที่สะสมไว้ในภวังคจิตที่สะสมมาไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติ ก็ค่อยๆขาดไปทีละน้อยทีละน้อยทีละเพียรต่อเนื่อง ชีวิตของเราก็จะสะอาดขึ้นจิตเราก็จะสงบขึ้น ไฟแห่งความโกรธความโลภความหลง ที่อยู่ในจิตเราก็เบาบางลง ต่อไปจะทำอะไรมันก็มีความสุขในชีวิตขึ้น <coughs> เพราะเราไม่จมกับอารมณ์ฉะนั้นเราฝึกของเราไว้ อย่างน้อยให้มีสติ พอเมื่อมันมีสติแล้วเนี่ยเราจะรู้การใดควรไม่ควร ก็ทำให้ศีลเราดีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เราก็จะดีไปด้วย จะรู้ทันใจจะรู้ทันความอยากจะรู้ทันความปรุงแต่งของใจแล้วเราก็จะดูกายไปเรื่อยๆพอดูกายไปเมื่อไหร่ที่ใจปรุงขึ้นมาก็จะรู้ทัน แล้วเรา ตั้งมั่นในการรู้เนี่ยสักพักอารมณ์ก็จะดับของทุกอย่างเป็นแค่ของชั่วคราว เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เรามาที่เนี่ยก็ชั่วคราวนะ ร่างกายที่เรายืมนี่ก็ชั่วคราว เนี่ยตอนร่างกายตอนเด็กก็อีกรูปหนึ่ง โตเป็นหนุ่มสาวก็อีกรูปหนึ่ง แก่ชรามาก็รูปหนึ่งร่างกายมันก็เปลี่ยนแต่เรามองไม่เห็นการเปลี่ยน เรามองไม่เห็นสันตติของรูปคือการเกิดดับของรูปจริงๆมันเกิดดับทุกขณะ แต่ต้องใช้สมาธิเยอะในการเห็น เราอาจจะดูในลักษณะประมาณเราก็ได้ว่ารูปที่เดินขวาเนี่ยเป็นรูปหนึ่งซ้ายเป็นอีกรูปหนึ่งสักพักหนึ่งขวาอีกรูปหนึ่งซ้าย ก้าวอีกรูปหนึ่งงั้นพอพอก้าวขวาปุ๊บเนี่ยปัจจุบันก้าวขวา อดีตเนี่ยคือก้าวซ้ายอนาคตเนี่ยหลังจากขวาเสร็จแล้วก็จะเป็นซ้ายต่อพอซ้ายเสร็จปุ๊บขวาเป็นอดีตพอพอซ้ายลงปุ๊บ ขวาก็เป็นปัจจุบันมันจะเกิดดับเกิดดับ ร่างกายที่หายใจเข้าคือปัจจุบัน ร่างกายที่หายใจออกคือ คืออนาคตแล้วก็อดีตที่ผ่านมาหายใจเข้าหายใจออกสลับกันอยู่แค่นี้ งั้นรูปที่หายใจเข้าคือรูปหนึ่ง รูปที่หายใจออกคืออีกรูปหนึ่ง ลมที่ไหลเข้ามาก็อีกรูปหนึ่งลมที่ออกไปก็อีกรูปหนึ่ง มันมีแต่ของชั่วคราวทั้งนั้นเลยอันนี้คือเรื่องของรูปแต่เรื่องของนามคือความนึกคิดปรุงแต่งนั้นเกิดดับเกิดดับสืบเนื่องกันตลอดเวลา จิตเองก็เกิดดับเกิดดับสืบเนื่องตลอดเวลาเกิดที่รูปบ้างที่ปัญจทวารบ้างเกิดที่นามความนึกคิดบ้าง บางทีก็ไปเกิดที่วงของปฏิจจสมุปบาทให้เกิดชอบเกิดอยาก เรามีชอบไม่ชอบเกิดอยากไม่อยากแล้วหลงเพลิน แล้วก็ไปทำกรรมวนอยู่ทุกขณะจิต เพราะความไม่รู้เพราะอวิชชาควบคุมให้เราวนอยู่ในสังสารวัฏ สังสารวัฏก็วนอยู่ในใจเรานี่แหละคิดอะไรก็สร้างภพอยู่ในใจเรา พอภพมันเกิดทางใจแล้วก็ไหลไปจับเอา ฉะนั้นแต่ละขณะเนี่ย คือหนึ่งชีวิตของเราหนึ่งขณะจิตนี่คือหนึ่งชีวิตแล้วหนึ่งขณะจิตนั้นก็พาเราไปเกิดเป็นชาติได้เลยแค่ความคิดจิตดวงสุดท้ายเนี่ย ไม่มีสติรู้ทันความคิดที่เราคิดอะไรในจิตดวงสุดท้ายก่อนตายนี่นะ ก็จะพาเราไปวนเกิดในชาติต่อไป ฉะนั้นคิดดี ก็ไปอยู่ในภพที่ดีคิดชั่วก็ไปอยู่ในภพที่ชั่วถ้าเพ่งเอาไว้ก็ไปอยู่ในภพของพรหม ทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลเป็นเหตุเป็นปัจจัย กรรมที่เราทำเอาไว้ก็จะส่งผลอย่างยุติธรรมที่สุด ทำบุญอย่างมีปิติมีโสมนัสบุญนั้นก็จะให้ผลอย่างปิติโสมนัสอย่างสูงไปอยู่ในภพภูมิที่รับผลของความดีสุขโสมนัส ถ้าตั้งใจฆ่าเขาขโมยเขาเจตนาอย่างแรงกล้าขณะที่ทำฆ่าเขานั้นมีความสุขในการฆ่า มีความพอใจในการทำ ผลของกรรมก็ให้ส่งผลอย่างทุกข์ทรมานที่สุด ไปขโมยเขาไปโกงเขาไปเอาทรัพย์สมบัติเขามา มาเกิดก็ยากจนไปรับผลในอบายเสร็จแล้วเนี่ยทรมานวนอยู่ตรงนั้นนานแสนนาน มาเกิดก็ยากจนข้นแค้นทำเท่าไหร่ก็ไม่รวยถูกขโมยบ้าง ถูกปล้นบ้าง ทำอะไรก็แย่ไปหมดบ้าง เพราะว่าไปลักไปขโมยเขา ไปเบียดเบียนเขาไปทำร้ายเขากักขังหน่วงเหนี่ยวเขาทำให้เขาถึงตาย บางครั้งก็ทำให้เขาทรมาน กรรมอันใด ที่เคยทำเอาไว้ มันต้องให้ผลไปรับผลในอบายเสร็จกลับมาเป็นมนุษย์ก็เจ็บไข้ได้ป่วย กรรมไปลงที่ปอด ก็ทำให้ปอดเป็นมะเร็งบ้างปอดเสียบ้าง กรรมไปลงที่เลือดก็ทำให้เลือดนั้น เป็นโรคภัยต่างๆเพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยไปลงที่ไหนก็แล้วแต่ ทำอะไรไว้ทำให้เขาถึงตายทำให้เขาแค่เจ็บป่วยเราก็ต้องได้รับผลของมันยุติธรรมที่สุด ถ้าเราไม่มีสติเราจะไหลไปการรับกรรมแล้ววนอยู่ในผลของกรรม แต่มีสติมีสมาธิตั้งมั่นขึ้นมาแยกรูปแยกนามแยกกายกับใจได้ ต่อไปมันป่วยร่างกายมันป่วยเราไม่ได้ป่วย ต่อไปมันทุกข์ทางใจใจมันป่วยเราไม่ได้ป่วยเพราะจิตนะฝึกมารู้ทัน แล้วก็กลับมาที่ฐานมันออกจากความป่วยออกจากความเจ็บออกจากความทุกข์ใจ แล้วกลับมาที่ฐานจิตจะสลัดอารมณ์แล้วก็กลับมาที่ฐานมาที่วิหารธรรม แต่การรับผลของกรรมยังมีอยู่นะแต่มันไม่เข้าที่จิตเรา ต่อไปถ้าจิตแยกรูปแยกนามแล้วสามารถโยนิโสดูไตรลักษณ์ได้ จะเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ตั้งอยู่บีบบังคับบังคับไม่ได้ที่สุดแล้วต้องเสื่อมเสื่อมหรือไม่เสื่อมเขาก็แสดงไตรลักษณ์ในมุมต่างๆเกิดแล้วดับเป็นอนิจจังก็ได้อนัตตาก็ได้เกิดแล้วไม่ดับตั้งอยู่แล้วบีบบังคับบีบบังคับขึ้นขึ้นลงลงเสื่อมขึ้นลงขึ้นลงก็คือทุกขัง หรืออนัตตาคือบังคับไม่ได้มันมีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุมันก็ดับ ในมุมใดที่ดูเป็นไตรลักษณ์เนี่ยแสดงว่าจิตของเราแยกออกมาเป็นผู้ดูผู้รู้ สภาวะแย่ขนาดไหนจิตก็จะได้เห็นสภาวะอย่างที่เป็นเห็นอย่างที่เป็นเห็นตามความเป็นจริง ว่าล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายบีบบังคับที่สุดแล้วต้องจบไป บังคับไม่ได้เนี่ยดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆมันจะบีบคั้นขนาดไหนดูไปเรื่อยๆด้วยความตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลาง ตัวจิตต้องตั้งมั่นและเป็นกลางไม่แทรกแซง เลยทำให้จิตนั้นเนี่ย สามารถเห็นความจริงว่ามันบีบบังคับบังคับไม่ได้มันเกิดแล้วก็ดับเป็นทุกข์ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เกิดตามเหตุมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับ อยู่นอกเหนือการบังคับบัญชา ยิ่งเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยเห็นสิ่งเหล่านี้เห็นไตรลักษณ์บ่อยๆเนี่ย เลยทำให้จิตเนี่ย เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น แล้วทำให้ตัณหาขาดลงทำให้อุปทานไม่มีที่ยึด ตัณหาอ่อนแรงอุปทาน ไม่มีที่ยึดก็เบาลงเบาลงก็ทำให้กิเลสนั้นเนี่ย ถึงแม้จะผุดขึ้นมาแต่กำลังของจิตนั้นสูงขึ้นสูงขึ้นสามารถมองเห็นกิเลสนั้นขาดไปต่อหน้าต่อตา หรือมันจะตั้งอยู่แต่จิตนั้นเป็นอิสระจากกิเลสทั้งหลายโดยไม่จมไปกับความทุกข์ แม้จะไม่ทุกข์รายล้อมแต่เราสามารถมีสุขอยู่ท่ามกลางชีวิตที่บีบบังคับบีบคั้น ทุกข์ขนาดไหนวิกฤตขนาดไหนจิตจะดีแต่เป็นผู้ดูผู้รู้อยู่ท่ามกลางวิกฤตแล้วจะเห็นเขาอย่างที่เป็นจนจิตปิ้งขึ้นมาอย่างชัดเจนว่าของ ไม่เที่ยง ของเป็นทุกข์ของบังคับไม่ได้ของไม่ใช่ของเราแล้วเราจะ ไปบังคับให้เป็นของเราได้ยังไงของที่ไม่เที่ยงจะทำให้มันเที่ยงได้อย่างไรของที่เสื่อมของที่เป็นทุกข์จะทำให้เป็นสุขได้ยังไง ของที่ไม่ใช่ตัวตนมันมีเหตุของมันมันก็เกิดของมัน บังคับไม่ได้จะไปบังคับทำไมมันจะควบคุมให้เป็นของเราทำไม เห็นจนจิต แจ่มแจ้งเลยอะว่าขันธ์ทั้งห้าเนี่ย มันเป็นไตรลักษณ์ เมื่อแจ้งแล้วนะจิตเนี่ยเลยเป็นกลาง เพราะว่าไม่หวือหวาแล้วของไม่ดีจะเอาทำไมจิตเลยไม่เกิดยินดีไม่ยินร้ายเลยเป็นกลางกับรูปนาม เมื่อเป็นกลางแล้วเนี่ย ตัณหาก็เบาบางลง จนกระทั่งจิตเนี่ย วางความยึดมั่นถือมั่น เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ก็จะเป็นอิสระขึ้นมาเมื่อเป็นอิสระถึงรู้ ว่าเป็นอิสระเมื่อนั้น ภพก็สิ้นชาติก็สิ้นพรหมจรรย์หรือกิจที่ต้องทำไม่มีอีกละ ถ้าจบแล้วงานทางธรรมก็จบไปเลย แต่เขาเนี่ยเรารู้หลักแล้วนะเราต้องทำต่อเนื่องเอา จนจิตมันเคยชิน จนจิตมันแจ่มแจ้งในหลักของการปฏิบัติ แล้วเราจะนำการปฏิบัตินี่แหละไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ ทุกครั้งที่เราเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสหรือนึกคิดทุกครั้งที่มีการกระทบเกิดขึ้นนั่นคือโอกาสสำคัญที่สุดของนักปฏิบัติธรรมจะได้เอากุญแจแห่งการปฏิบัติเนี่ย มาปลดล็อกสังสารวัฏที่อยู่ในใจเรา ทุกข์ที่บังคับบีบบังคับเราที่เราจมอยู่กับมันเนี่ย ฉะนั้นเราฝึกสติสมาธิปัญญาขึ้นมา มาอยู่ตรงปัจจุบันที่มีตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ ตรงกระทบเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสนึกคิดเนี่ยคือช็อตสำคัญที่เราจะต้องฝึกในการออกจากทุกข์คือมีสติรู้ทันก่อน มีสมาธิตั้งมั่นแยกมันออกมา กระทบแล้วกระเทือนเห็นไตรลักษณ์ดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย วงของทุกข์ก็จะขาดทุกขณะจิตทุกขณะจิต จิตก็จะเป็นอิสระต่อไปเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้กวาดบ้าน ล้างรถกินข้าว ทำงาน ค้าขายไปเที่ยว ในชีวิตประจำวันของเราเราสามารถเอาจิตที่มีคุณภาพเข้าไปประกอบด้วยกับทุกๆขณะการทำมาหากิน ยกเว้นอาชีพบางอย่างที่ต้องใช้ความคิดพวกบัญชีพวก graphic design พวก คอมพิวเตอร์ต่างๆบางอย่างงานบางอาชีพเนี่ย เราต้องส่งจิตออกนอกเพราะเราต้องทำอาชีพของเรา แต่เราก็ต้องจัดสรรเวลาให้ดีจะได้ balance กันระหว่างโลกแล้วก็ธรรม ถ้าเราไม่สามารถ balance กันได้ จมไปกับโลกอาชีพภาระ ก็มีเหตุผลมาควบคุมจิตเราไม่ทำงานไม่ภาวนา ไม่ต่อเนื่อง พอทุกทีจะกลับมาปฏิบัติทีหนึ่งจิตก็ไหลไปเยอะแล้วมันก็จะยากในการปฏิบัติ นั้นถ้าปฏิบัติดีแล้วเราจะเห็นคุณค่าเราจะมีฉันทะในการปฏิบัติ เราไม่ได้มีตัณหานะมีฉันทะรู้ว่าทำไมต้องปฏิบัติ เพื่ออะไรนะครับงั้นเวลาการเวลานี้มันสั้นวันหนึ่งหมดเร็วมากหมดเร็วมากปีหนึ่งหมดเร็วมากเลย สาระแห่งการพ้นทุกข์เนี่ยเราสร้างขนาดไหน รูปแบบทำบ้างไหม มีโอกาสเนกขมะไปปฏิบัติฟังธรรมมีบ้างไหม นั้นเราต้องให้ วัดผลของเรานะ <coughs> หมดแต่เพลินเพลินเพลินวันเดือนปีหมดไปเร็วมากเราก็เริ่มแก่ลง เจ็บป่วยไข้ก็เริ่มเกิดขึ้นกับเราแล้ววันหนึ่งเราจะได้มีเครื่องมือ ยิ่งช่วงนี้ก็เร็วมากเลยเพิ่งเข้าพรรษาไปไม่กี่วันเนี่ยนี่ออกพรรษาละ ออกพรรษาเนี่ยไม่ใช่เป็นกิจกรรมของพระสงฆ์อย่างเดียวนะเราเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นชาวพุทธเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันดูแลสงฆ์ ที่ท่านเนี่ยสามารถ จำพรรษาได้ตั้งจิตอธิษฐานได้ครบพรรษา พอครบพรรษาแล้วสงฆ์ก็จะสามารถไปพักที่ไหนได้ออกเดินทางได้ แล้วก็ออกเผยแพร่ธรรมะได้ สงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย หน้าที่ของพวกเราอุบาสกอุบาสิกา คือทำอย่างไร ให้สงฆ์สาวกหรือพระภิกษุที่กำลังสืบอายุพระพุทธศาสนาเนี่ย มีจิตใจสงบร่มรื่น มีจิตใจที่พร้อมที่จะเดินทางทางธรรม เหมือนการที่ทำให้พระสงฆ์มีความสุข มีจิตที่ดี มีสัปปายะที่เหมาะสม ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราฆราวาสที่จะร่วมกันสืบอายุพระพุทธศาสนา แล้วก็ดูแลอุปถากสงฆ์ที่ควรที่จะอุปถากเพราะสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือผู้ที่ปฏิบัติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง ตรงอะไรอ่ะก็ตรงอริยสัจสี่นี่แหละรู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธแล้วก็เจริญมรรค กิจของสงฆ์เนี่ยมีแค่นี้พวกเราเองก็สามารถเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าได้เช่นกันถ้าเราเรียนรู้อริยสัจสี่ หน้าที่ของเราปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติธรรมเพื่อการพ้นทุกข์ก็คืออะไร รู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธเจริญมรรค นี่คือหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธที่ต้องฝึกไว้ในใจ และเราจะสามารถออกจากทุกข์ได้ทุกขณะทุกขณะ เพราะฉะนั้นการดูแลสงฆ์การอุปถากก็เป็นหน้าที่ของเรา ในสมัยพุทธกาลเองพระพุทธเจ้าเนี่ยในพรรษาที่เจ็ด พระองค์ก็ทรงขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธมารดาเป็นเทพบุตรเป็นสันตุสิตนะสันตุสิตอยู่ที่ สวรรค์ชั้นดุสิต ลงมาฟังธรรมที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระอินทร์เป็นคนดูแลที่สวรรค์ชั้นนั้น พระพุทธเจ้า ทรง สอนพระอภิธรรม อย่างลึกซึ้งอย่างพิสดาร พระพุทธมารดาพร้อมเทวดาทั้งหลาย หลายหมู่เหล่าลงมาฟังธรรม พระพุทธมารดาก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เมื่อมีโอกาสได้ฟังธรรม แล้วก็ได้เรียนรู้พระสัทธรรม เทวดาทั้งหลายก็เกิดปลาบปลื้มมีปิติ ก็บรรลุธรรมกันได้ แล้วหลังจากนั้นนะครบพรรษาสามเดือน พระองค์ก็ทรงเสด็จลงมา พระอินทร์ก็ทรงสร้าง ทางเดินนะฮะเป็นสะพาน ก็ดูแลพระพุทธเจ้า ทรงเสด็จลงมาถึงโลกมนุษย์ ขณะที่พระองค์ทรงเสด็จมานั้นก็สามารถเปิดโลกให้เห็นด้วยกันทั้งสามโลก มีมนุษย์มีเทวดา แล้วก็มีสัตว์ในอบายทั้งหลายในนรกทั้งหลาย สามารถเปิด เห็นกันและกันได้ สามารถได้เห็น อภินิหารของพระพุทธเจ้าได้ เมื่อพระองค์ทรงลงเสด็จลงมาที่ประตูสังกัสสนครเนี่ยเป็นประตูที่เป็นของคู่กับพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ทำให้ คนหลายๆคนได้ไปกราบ เป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงเสด็จลงมาจากการโปรด พระพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พอเสด็จลงมาวันนั้นเนี่ยเป็นวัน หลังจากสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ดวันนั้นคือวันออกพรรษา อีกวันหนึ่ง หลังจากออกพรรษาแล้วเนี่ยภิกษุทั้งหลายก็จะมาทำการปวารณากัน ก็จะมีการตักเตือนติเตือนใครทำอะไรก็แต่ก็ให้โอกาสกัน นะคนคนให้ เป็นคนติเตียนเป็นคนแนะนำก็จะมีจิตที่เมตตา คนที่ฟังก็รับได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงตัวเอง และวันนั้นน่ะ ก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นวันเปิดโลกทั้งสาม แต่วันนั้นเป็นวันที่อดีตแล้วนะมันผ่านไปแล้วไม่ใช่วันนี้นะ วันนี้เป็นแค่วันสมมุติที่เป็นวันเปิดโลกทั้งสาม แต่วันจริงๆคือวันที่ผ่านมาแล้วเมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้ว แต่เราจะได้โอกาสในการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่สำคัญอย่างไร ที่พระพุทธเจ้าทรงเปิดให้โลกทั้งสามได้เจอกัน แล้วหลังจากลงมาแล้วเนี่ยก็มีชาวบ้าน หลายๆคนไปรอพระพุทธเจ้าเพื่อจะได้ตักบาตรเขาก็เลยทำพิธีการตักบาตรเทโวเทโวโรหณะ พอพระพุทธเจ้าลงมาแล้วคนเยอะแยะมากมายพอจะมาตักบาตรตักบาตรไปถึงบางคนก็โยนเข้าไป ว่าโยนเข้าไป ก็ไม่โอกาสได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้านะฮะแล้ววันนั้นหลังจากลงมาแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ประกาศให้คนทั้งหลายได้รู้ว่าพระสารีบุตรเนี่ยเป็นอัครสาวกที่เป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศเรื่องปัญญา นั้นวันนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงนึกนะถามเลยว่าโมคคัลลานะสารีบุตรอยู่ไหน อ่าพอพระสารีบุตรอยู่ข้างใกล้แล้วก็ก็ได้ประกาศให้คนได้รู้ว่าพระสารีบุตรเนี่ยมีใครมีความเด่นอย่างไร แล้วพระโมคคัลลานะก็ทำการ นำคนมาที่เนี่ยเพื่อจะมารอพระพุทธเจ้าบางคนก็มาปฏิบัติรอมานั่งรอ สามเดือนเนี่ยทุกคนก็มานั่งรอ มันอยู่ไกลขนาดไหนนะพระโมคคัลลานะก็กระพือปฐพีแผ่นดินให้คนมาถึงที่นี่ได้แป๊บเดียวก็มาถึงนั้นพระโมคคัลลานะก็ทำอภินิหารให้คนมา พอเสด็จลงมาลุกพระองค์ก็ทรงประกาศเลยพระสารีบุตรเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นเลิศเรื่องปัญญา ต่อไปมีปัญหามีคำถามพระสารีบุตรก็ทำความกระจ่างแจ้งกับธรรมะได้ อันนี้ก็คือประวัติในวันออกพรรษาวันปวารณาของพระสงฆ์ แล้วก็เป็นวันที่พระเจ้าทรงเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่ประตูสังกัสสะนครสังกัสสนคร ซึ่ง เป็นโอกาสที่เราชาวพุทธจะได้นึกถึงคุณความดีนึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ คราวนี้การ ออกพรรษาหรือเข้าพรรษาก็เป็นวันหนึ่งที่เป็นสมมุติแต่เราชาวพุทธก็จะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง สิ่งที่เราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าได้ดีที่สุดวันสำคัญเช่นนี้ บางท่านก็ได้ถือศีลแปด ได้สวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรม มีจิตภาวนา วันเวลาล่วงไปเร็วมากเลย สิ่งที่เราจะต้องทำประจำก็คือไม่ประมาท ฝึกจิตของเราไว้เรียนรู้เอาไว้ ยิ่งวันสำคัญเนี่ยจิตเรามีปิตินึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงพระพุทธเจ้าทรงเมตตา มีมหากรุณาธิคุณบริสุทธิคุณ พระองค์เป็นผู้ที่มีปัญญาธิคุณที่สูงส่งแล้วมีเมตตาสูงมากเลย มีโอกาสเปิดธรรมะให้เราได้ฟังกันทุกวันนี้ หาธรรมะมาให้เราได้ฟัง มาได้เรียนรู้มีเครื่องมือในการพ้นทุกข์ นั้นเราบูชาท่านด้วยการปฏิบัติ ฟังเพื่อให้จิตมีปิติมีโสมนัสและมีสติปัญญารู้ทันใจ ไม่จมกับมันแล้วเอาแรงของปิติโสมนัสนะมาตามรู้กายรู้ใจมันจะได้มีฉันทะในการปฏิบัติ ต่อไปวิริยะสติสมาธิปัญญาก็จะทำให้เราเดินทางต่อโดยไม่หลงทาง เพราะฉะนั้นวันสำคัญอย่างนี้เราชาวพุทธทุกคน จะได้ล้างกายล้างใจปฏิบัติจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ นึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาศีล ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมปฏิบัติตรงไหนตรงที่กระทบนี่แหละ ปฏิบัติเพื่อให้แจ่มแจ้งอริยสัจสี่ รู้ทุกข์ก็คือรู้กายรู้ใจ ละสมุทัยคือมีอะไรเกิดขึ้นกระทบปุ๊บเนี่ย มีตัณหาเกิดขึ้นหันมาดูใจว่ามีปฏิกิริยาต่อการกระทบยังไงบ้าง แล้วก็โยนิโสดูไตรลักษณ์ของมันคราวนี้ดูไตรลักษณ์ก็คือรู้ทุกข์อย่างแจ่มแจ้ง รู้ว่าเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป เลยทำให้ละสมุทัยไปทันที นั้นเมื่อทุกข์เป็นไตรลักษณ์ปุ๊บสมุทัยถูกละทันทีเพราะจิตไม่จมกาลม ขณะที่สมุทัยถูกละทันทีทุกข์ตกอยู่ใต้กฎของไตรลักษณ์พอเห็นไตรลักษณ์ปุ๊บเนี่ยนิโรธเกิดขึ้นทันที ทำไมนิโรธเกิดเพราะจิตขณะนั้นกำลังเดินมรรคอยู่ ฉะนั้นขณะที่เดินมรรคอยู่มันรู้ทุกข์ ละสมุทัยเพราะมันมีสติสมาธิปัญญานิโรธได้เกิดขณะนั้นทันที เนี่ยหนึ่งขณะจิตได้ทำกิจของอริยสัจสี่จบ แต่มันยังไม่จบกิจแค่นั้นเองมันทำทีละขณะขณะทำไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราจะแช่มชื่นเบิกบานด้วยการมีธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ในจิตของเราเสมอนะครับให้ทุกท่านตั้งใจเอาได้เกิดชาตินี้เป็นชาวพุทธแล้วได้เจอธรรมะแล้วซาบซึ้งในอริยสัจสี่แล้วซาบซึ้งในประวัติแล้วความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่เราได้มีโอกาสได้เจอเราเข้าใจแล้วที่เหลือเราก็ลงมือปฏิบัติเอง ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ในการเกิดมาเจอพระพุทธศาสนา แล้วเราจะได้ไม่เสียชาติเกิดแล้วเราจะได้เป็นผู้ที่ไม่เสียใจในแถบในภายหลัง ขอให้ทุกท่านจง มีสัมมาทิฏฐิ เป็นแสงสว่างนำพาทุกท่าน ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติธรรมเพื่อการพ้นทุกข์ ได้ปฏิบัติธรรมอันสมควรแก่ธรรม และก็ขอให้ทุกท่านจงได้มีดวงตาเห็นธรรมตามเหตุปัจจัยที่สร้างเอาไว้แล้วด้วยดีด้วยเทอญ